วิธี D I Y นะครับใส่ตัวกรองแอร์เพิ่มนะครับในปาเจโร่ตัวนี้นะครับแล้วก็ไตตันนะครับอันนี้เป็นปาเจโร่ปี สองพันสิบสี่นะทั้งอันนะ แล้วก็ตัวไตตันนะครับที่ไม่มีกรองแอร์นะครับอันดับแรกก็ต้องไปซื้อกรองแอร์ตัวนี้มาก่อนเลยนะครับของพวกตระกูลมิตซูจะมีน็อตยึดแบบนี้นะครับอันดับต่อมาก็ต้องเปิดตัว เก๊ะฝั่งคนนั่งนะครับออกมานะครับจะเจอ ตัวช่องตรงนี้นะครับปกติมันจะทึบเลยนะช่างอาร์ตนะอันนี้ช่างอาร์ตใช้คัตเตอร์กรีดไปแล้วกรีดตรงไหนบ้าง
ใช่ครับ อ่า
กรีดรอบเลย
มันจะทำร่องไว้รอแล้วครับ
มีร่องไว้รอแล้วกรีดเลยใช้คัตเตอร์กรีดครับอันนี้เอาออกมาได้เลยใช่ไหม
ใช่ครับ ใช่ครับ
โอเคออกเลยครับ นี่ใช้คัตเตอร์กรีดออกมาอย่างนี้ได้เลยนะครับแล้วก็จกออกมาเลยครับผม เอาพลาสติกตัวนี้ออกมาครับแล้วต่อจากนั้นทำไงต่อครับ
อ่า ก็จะใส่ตัวนี้เข้าไปครับ มันจะเป็นตรงรุ่นเลย
โอ้ตรงรุ่นเลยแล้วไม่รูนี่รูอะไรครับ
อ่า อันนี้เป็นรูเอาไว้น็อตยึดอยู่ครับ
มีสองฝั่งด้วยกัน
ใช่ครับ
อ๋อแล้วก็เตรียมน็อตเบอร์สิบแล้วน็อตเกียร์ปล่อยอย่างเงี้ย
อ่า น็อตเกียร์ปล่อยแบบนี้ครับ
เอาน็อตเกียร์ปล่อยอย่างนี้ใส่ได้เลยเหรอ
ใช่ครับ ยึด
แค่นี้เสร็จเลย
ถูกต้องครับ
โอ้โหสุดยอดนะครับใครใช้วิธีนี้ก็จัดการได้เลยนะครับหาซื้อตัวกรองแอร์ตามร้านอะไรได้เลยนะครับบอกว่าของไตตันนะครับ